สวัสดีค่ะมดฟอร์ดโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมดจะมารีวิวตามเดิมเลยค่ะ อย่างเช่นเคยเลยว่าคันนี้นะคะ จะเป็นคัน Ford Everest นะคะ รุ่น 10 ค่ะ ราคาจดหมายอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะคะ เป็น Everest นะคะ ยุคประหยัดเลยค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากใช้รถ7ที่นั่งในราคาย่อมเยาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมดกำลังจะเตรียมส่งมอบกับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้เนี่ยมดมีการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยเป็นกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้ามดทำการปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าอยากได้ก็คือกระจังหน้า Ford นะคะ FORD สีดำนะคะ แบบตามในคลิปเลยนะคะ พร้อมทั้งไฟ LED 3 จุดนะคะ เป็นไฟสิวลักษณะสีส้มแบบนี้เลยค่ะ พร้อมทั้งติดฝากระโปรงหน้าด้านบนนะคะ เป็นอะคริลิกค่ะคำว่า Everest นะคะ สีดำนะคะ ก็จะเพิ่มความดุดัน เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟคู่ตัวโรงงานมานะคะ จะเป็นไฟ multi reflector นะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ C-Cam นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดได้จากภายในห้องโดยสารแบบอัตโนมัติเลยค่ะ พร้อมทั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เหมือนกันนะคะ พร้อมทั้งสัญลักษณ์ C-Cam เป็นโครเมียมด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างเราไปชมที่ด้านข้างกันค่ะ ว่ามีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ มากันที่ด้านข้างเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะคันนี้นะคะมดทำการเปลี่ยนตัวล้อให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นล้อนะคะ ทรงแวมไพร์ค่ะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ รัดมาพร้อมยางซูเมกไทนะคะ ขนาด 27555 R20 ค่ะ ได้ความหล่อความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ต่อไปเรามาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเป็นสัญลักษณ์เทอร์โบนะคะ พร้อมทั้งในส่วนของครีบระบายความร้อนค่ะ แล้วก็จะมีโครเมียมนะคะสัญลักษณ์ C-Cam เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้าค่ะ 405 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ พร้อมทั้งสามารถปรับภายในห้องโดยสารด้วยนะคะแล้วก็สามารถพับเก็บภายในห้องโดยสารได้ด้วยค่ะ ในส่วนของมือจับคู่ตัวโรงงานมานะคะ กุญแจจะเป็นแบบ keyless ค่ะ เพียงสัมผัสที่ปลายนิ้วนะคะ ก็สามารถล็อกรถได้อัตโนมัติจากภายนอกห้องโดยสารเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งเราล้วงมือเข้าไปก็สามารถเปิดปิดรถได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมดมีติดคิ้วกันสาดของศูนย์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะได้เวลาที่ลูกค้าเนี่ยฝนตกนะคะ หรือว่าเวลาที่อากาศร้อนเนี่ยสามารถระบายความร้อนออกมาได้นะคะ พร้อมทั้งในส่วนของราวหลังคาสีดำค่ะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ บันไดข้างนะคะ คู่ตัวโรงงานมานะคะ เป็นลักษณะผิวส้มเช่นเดียวกันเลยค่ะ ป้องกันการลื่นได้ดีเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาชมที่ด้านหลังนะคะ ว่ามีอะไรเรามาชมที่ด้านหลังกันนะคะสำหรับ Everest รุ่น 10 นะคะ ด้านหลังนะคะ คู่ตัวโรงงานมาก็จะเป็นกล้องมองหลังเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยหลังให้กับลูกค้าได้ดีเลยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ มีสัญญาณเตือนด้วยนะคะ ติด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 แล้วก็จะมี ภาพขึ้นที่หน้าจอด้วยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ถอยหลังอย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปฝาท้ายนะคะ เราเปิดที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ สัมผัสตรงนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้รถยนต์จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ สามารถพับเบาะตอนหลังได้แบบเรียบเลยค่ะ เดี๋ยวมดพับโชว์ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะสาธิตให้ลูกค้าชมค่ะ พับไปก็จะเป็นแบบเรียบตอนสองก็พับแบบเรียบได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีไฟภายในห้องโดยสารให้ด้วยค่ะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ภายในห้องโดยสารโอ่โถงกว้างขวางค่ะ นั่งสบายค่ะ ทุกที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่เก็บยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เก็บของ เปียกอยู่ตรงบริเวณนี้เลยค่ะ พอเราปิดนะคะเราก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ปิด สูงขนาดประมาณ 155 เซนติเมตรขึ้นไปก็สามารถยกเปิดปิดได้สบายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะไปนะคะเรามาชมภายในห้องโดยสารกันค่ะในห้องโดยสารมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเชิญไปห้องโดยสารเลยนะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ เราเริ่มที่ที่เปิดเลยค่ะ ที่เปิดเป็นที่เปิดแบบใหม่นะคะ สามารถเปิดปิดง่ายสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ที่ปรับกระจกภายในห้องโดยสารนะคะ สามารถปรับกระจกมองข้างภายในห้องโดยสารได้ค่ะ แล้วก็ปรับกระจกทั้ง 4 ทาง บริเวณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมทางที่เปิดปิดไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังค่ะ แล้วก็สามารถนะคะ เพิ่มความสว่างบริเวณหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำบริเวณไฟหน้าจากบริเวณนี้ได้เลยค่ะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ อยู่ตรงบริเวณนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาบริเวณหน้าจอกันนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลเลยนะคะ อ่านค่าง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้ 4 ทิศทางเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ตะเข็บสีดำค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ผ่อนแรงด้วยนะคะ ในส่วนของปุ่ม control บริเวณพวงมาลัยนะคะ เริ่มกันตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะมี Cruise Control นะคะ แล้วก็ในส่วนของ limit การขับขี่ค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็ระบบการสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ต่อไปด้านนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าบริเวณหน้าจอค่ะ ช่องรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ปรับคลื่นวิทยุต่างๆเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ จับง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะคะน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ สามารถขับขี่ได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาที่บริเวณหน้าจอค่ะ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบสัมผัสนะคะ Multi Touch ค่ะ ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยค่ะ ระบบ Sync 4A นะคะ ภาษาไทยด้วยค่ะ พร้อมเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้ด้วยนะคะ ระบบ Ford Pass Connect นะคะ มาพร้อมช่องต่อ USB ถึง 2 จุดเลยค่ะ แล้วก็จะมีลำโพงทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้จากบริเวณทัชสกรีนด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สามารถปรับคลื่นวิทยุจากบริเวณหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็สามารถ กดเปิดปิดวิทยุได้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะ เพิ่มแรงลมแอร์นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของแอร์จากบริเวณนี้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะมี Wireless Charger ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อ USB 2 จุดนะคะ ตอนนี้รองรับหมดเลยค่ะ ในระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลยนะคะ มี shift บวก shift ลบอยู่บริเวณด้านนี้นะคะ สามารถขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ ขึ้นเขาลงเขาสบายเลยค่ะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2จุดเลยนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบปรับการตั้งค่าการขับขี่เป็นแบบโหมดประหยัดได้ด้วยนะคะ โหมดทั่วไปค่ะ โหมดพื้นผิวถนนลื่นนะคะ ก็สามารถปรับได้ค่ะ มาพร้อมกับ traction control ค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะคะสำหรับด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีที่วางแว่นตานะคะ สามารถจัดเก็บบริเวณนี้ได้ค่ะ พร้อมช่องนะคะสำหรับการเปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้าคอนโซลรถนะคะ สวยงามค่ะ ดูเท่ดูบึกบึนนะคะ แล้วก็ดูดุดันมากๆเลยค่ะ สำหรับแอร์หลังนะคะ สามารถ เพิ่มแรงลมแอร์นะคะ ที่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ พร้อมทั้งช่องเสียบ ไฟ 12 โวลต์อยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการชมคลิปที่มดรีวิวนะคะ Ford Everest รุ่น 10 รุ่นนี้นะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ หากมีพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากขอคลิปเพิ่มหรือว่าอยากขอดูรูปเพิ่มนะคะ ก็สามารถทักมานะคะ ทาง ID Line หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0918543993 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมดส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมดแจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,354,000 ค่ะสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ 25%ขึ้นไปนะคะมดมีดอกเบี้ยพิเศษให้ค่ะเพียงแค่ 1.99% เท่านั้นนะคะพร้อมด้วยอุปกรณ์ตกแต่งมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามมดหรือ add ไลน์มาสอบถามมดก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้มดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่ติดตามนะคะ ชมคลิปของมดมานะคะ และก็ฝากชมต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ